เลิกกันจริงไหมพระเอกดังตอบแบบเคลียร์ใจเหตุช่วงหลังๆเหมือนห่างๆแฟนสาวช่วงหนึ่งมีโมเมนต์หวานแบบเว่อร์ๆออกมาจนแฟนๆถึงกับมองว่าคลั่งรักเกินเบอร์สำหรับพระเอกมาแรงช่องวัน 31 ตงตงกฤษกรและเบสท์ รักษ์วนีย์แต่ช่วงหลังๆมานี้กลับไม่ค่อยได้เห็นมุมหวานๆของคู่นี้ผ่านสื่อสักเท่าไหร่จนเกิดกระแสข่าวลือตามมาว่ารักหมดโปรเลิกลากันซะแล้วหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องนี้หนุ่มตงตงขอเคลียร์ให้ฟังกันชัดๆว่าเรื่องของความรักของผมเมื่อก่อนเราก็เป็นคู่รักที่ถูกคนจับตามองถามว่าความรักมีไหมมันยังมีอยู่แต่ณตอนนี้ผมต้องทำงานไปด้วยผมรู้สึกว่าผมยังไม่ประสบความสำเร็จเลยผมอยากจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้ผมอยากจะจริงจังกับมันให้มันมากขึ้นกว่านี้ผมอยากไปไกลให้มากกว่านี้